ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand
50 ปีแห่งการสั่งสมประสบการณ์ทางธุรกิจ ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่จนมาถึงรุ่นลูก จนสร้างชื่อเสียงให้กับวีทีแหนมเนือง เป็นที่ยอมรับ ครองส่วนแบ่งทางการตลาดของธุรกิจอาหารเวียดนามอยู่ที่ 45%ค่ะ ด้วยการตลาดที่โดดเด่น ให้บริการทั้งในรูปแบบทานในร้าน ซื้อกลับบ้าน หรือแม้แต่รูปแบบที่ร่วมกับระบบขนส่งมวลชน กระจายสินค้าไปถึงมือของผู้บริโภคได้ทั่วประเทศเลยนะคะและในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ไม่ใช่แค่คนไทยเพียงเท่านั้น ชาวสปป.ลาว ก็มักจะเดินทางมาอุดหนุน ด้วยเหตุผลหลักคือรสชาติอร่อย และราคาถูก ทำให้วีทีแหนมเนือง เริ่มมองเห็นโอกาสที่จะมาพร้อมกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ
เราคิดว่าถ้าเปิด AEC เสร็จแล้วเนี่ย คนฝั่งนู้นน่ะจะเข้ามาซื้อสินค้าที่อุดรนี่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เข้ามาแล้วก็ต้องทานอาหารด้วยเรามองว่าเราได้ทานอาหารนี่คือเชิงที่เข้ามาอีกส่วนหนึ่งถ้าเปิด AEC นี่ ทุกอย่างผมว่าคิดน่าจะง่ายขึ้นสินค้าของเราก็ต้องเจาะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเขาต้องเริ่มขยายสาขาไปที่นู่น AEC ผมว่าน่าเขาจะมีข้อตกลงที่ชัดเจนว่าสินค้าข้ามไปเสียยังไง ในราคายังไงที่เราจะกำหนดราคาได้ชัดเจนกว่าสินค้าของเราตอนนี้ก็ได้เปรียบไหมผมว่าได้เปรียบเพราะสินค้าของเราถูกกว่าอยู่ฝั่งนู้นเยอะณชั่วโมงนี้ แต่ว่าอาหารของเราเนี่ย ถูกกว่าเขาประมาณ 6-70% น่ะ เพราะงั้นยังไงก็ตลาดฝั่งนู้นก็เป็นตลาดที่น่าสนใจค่อนข้างสูง
ล่าสุดวีทีแหนมเนืองเดินหน้าวางแผนรองรับ AEC ด้วยการทุ่มทุน 650 ล้านบาท สร้างศูนย์การผลิตและกระจายสินค้าค่ะ
ตอนนี้เราก็เริ่มขยายโรงงานละเพื่อที่จะรับสาขา AEC ที่จะไปฝั่งนู้นเราไม่ใช่ไปเฉพาะที่เวียงจันทร์ไงมันมีหัวเมืองต่างๆที่เราสามารถขยายได้กำลังซื้อที่ดูฝั่งนู้นยังมากอยู่ครับน่าจะทำตลาดได้หลายตัว กังวลก็ไม่เชิงครับก็ยังคิดว่าอนาคตถ้าเป็น AEC เนี่ย ยังไงข้อตกลงในด้านภาษีเอาชัดๆน่าจะชัดเจนเราจะส่งยังไงขายยังไงราคาที่ยุติธรรมสำหรับทั้งตัวเขาก็เรา คือว่าวินวินทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะคะ แผนการตลาดที่วีทีแหนมเนืองวางไว้อย่างน่าสนใจ ทั้งการเจาะตลาดด้วยสินค้าหลักคือแหนมเนือง และพ่วงสินค้าโอท็อปของไทยเข้าไปพร้อมกันค่ะ
เจาะตลาดนี่ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวแหนมเนืองแล้วเอากุ้งพันอ้อยที่ลายเราผลิตก่อน ต่อจากนั้นมันก็มีสินค้าโอท็อปที่จะพ่วงไป ที่เราขายอยู่เนี่ยมันเป็นแบบ วัฒนธรรมการขายแหนมเนืองของเราจะไม่แตกต่างกับที่อื่นจะมีของฝากแนวเนี้ยของพื้นบ้านตัวแหนมเนืองด้วยมันน่าจะไป product เดียวกันหมด อาหารตัวนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพละอาหารเป็นยาละทุกคนไม่มองอาหารอะไรที่ทำให้สุขภาพตัวเองไม่ทานเหมือนสมัยเก่าที่เป็นอาหารที่อะไรก็ไม่ได้เลือกแต่ทีนี้เขาเริ่มดูสุขภาพตัวเองเป็นหลักอาหารพวกนี้เป็นผักเพราะงั้นนี่เข้าเทรนพอดี สำหรับในยุคคนกำลังดูแลตัวเอง
นอกจากแผนพัฒนาขนาดของการผลิตและรูปแบบบริการแล้วนะคะ คุณทองยังวางระบบการทำงานภายในองค์กร ยึดหลักพนักงานทุกคนต้องมีส่วนร่วมค่ะ
ธุรกิจของเรานี่มันธุรกิจด้านอาหาร นะที่จะ ผลิตอาหารขึ้นมาเราก็ต้อง ทำยังไงคนงานของเราเนี่ยเข้ามาร่วม ทั้ง พูดง่ายๆทั้งแรงกายแล้วก็จิตใจเขาต้องเป็นเจ้าของร่วมด้วยเพราะงั้นเนี่ยที่เราค้าขายทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำผลประโยชน์ให้ชัดเจนว่า เราผลิตมากเท่าไหร่เขาต้องได้มากเท่านั้น มันหมายถึงว่าเวลาเราขายดีอ่ะคุณก็ได้เยอะถ้าขายไม่ดีคุณก็ต้องร่วมชะตากรรมตรงนั้นด้วยส่วนที่ผัก หรือ สินค้าที่เขา ปลูกเองได้เราก็จะปล่อยไปที่ญาติพี่น้องเขา ปลูกมาส่งเรานะ พวกกล้วยมะเฟืองพวก ผักกาดหอมพวกผักแพรวพวกนี้ใช่หมด ครับนี่คือเราทำให้เป็นองค์กรให้ได้มีส่วนร่วมตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่พี่ ป้าน้าอาที่บ้าน ก็ เข้ามามีส่วนร่วมกับที่ร้าน ส่วนหนึ่งก็ส่วนที่สองก็บางคนนี่เขามีที่ทางน้อยเงี้ยต้องการขยับขยายแล้วก็ค้ำประกันให้เขาซะเขาก็จะได้มีที่ทาง ที่จะ กู้แบงก์แล้วก็จะสามารถ ปลูกผักส่งเราได้ ทำให้ต่างฝ่ายต่างได้แม้แต่ตัวเราตัวร้านก็ได้ ตัวคนที่เข้ามาร่วม ทำงานตรงนี้กับเราก็ได้เหมือนเป็นเจ้าของมันวินวินทั้งสองฝ่าย
จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะที่วีทีแหนมเนืองจะมีพนักงานที่อยู่ยาวนาน อย่างพานุพลแสนบุญศรีพนักงานฝ่ายการตลาด เริ่มทำงานที่นี่มาตั้งแต่อายุ 12 ปี และขณะเดียวกันค่ะ เขายังรับแหนมเนืองไปขายต่อในร้านอาหารของตัวเอง โดยให้ครอบครัวดูแล ซึ่งตอนนี้สร้างยอดขายได้เป็นหลักแสนต่อเดือน ส่วนเจ้าตัวนั้นกลับมาทำงานให้กับวีทีแหนมเนืองด้วยความผูกพันค่ะ
เราผูกพันเราได้รับโอกาส คิดดูสมัยตอนเราอายุ 12เนี่ยเรายังเป็นเด็กอยู่เลยแล้วใครจะมารับเราทำงาน แต่ที่นี่รับเราโดยไม่มีเงื่อนไขว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ไม่มีว่าพักที่ไหนนอนที่ไหนไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรไม่รู้แต่ให้เราทำงานก่อน ทำแล้วก็ให้ตังไปโรงเรียนให้พักฟรีกินฟรีเราก็รู้สึกว่าเนี่ยคือบ้านของเรา เพราะว่าด้วยพื้นฐานครอบครัวคือเราอยู่คนเดียวมาก่อนอย่างเงี้ยครับพอมาอยู่ที่นี่เราก็รู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราเราต้องตอบแทน
ค่ะ
เจ๊ติ๊กคือเจ๊เนี่ยคือคุณแม่เฮียคือคุณพ่อเราละเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะตอบแทนสิ่งที่ท่านให้เราครับ
แล้วพอจบแล้วก็เลยกลับมาตามสัญญา
ใช่ครับแต่ก่อนที่จะมาทำเนี่ยเราขอเฮียเปิดร้านคือที่บ้านไม่มีอะไรให้ด้วยความที่อยู่คนเดียวแล้วก็เราดูแลแม่ดูแลน้องแล้วก็ดูแลพี่สาวก็เลยคิดว่าถ้าเรามาทำงานเนี่ยคนอื่นน่ะจะไม่มีใครดูแลเขา
ไม่มีใครดูค่ะ
ใช่ครับเพราะเรามาที่นี่คือเรามาช่วยเต็มที่เรื่องรายได้เราไม่ได้เกี่ยงเลยให้เท่าไหร่เราก็ไม่ได้ว่าเราคือเรามาช่วยเราก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรให้ที่บ้านก่อนแล้วเราค่อยปลีกตัวออกมาอยู่กับเฮียก็เลยขออนุญาตเฮียเปิดร้านอาหาร
อ่า ค่ะ
ครับเปิดร้านก็คือเอาวีทีแหนมเนืองนี่แหละไปเปิดที่หลังมอขอนแก่น
ขอถามได้ไหมว่าเดือนเดือนเราขายประมาณสักเท่าไหร่
เดือนหนึ่งประมาณ700,000 ประมาณ700,000 บาท
ตกลง พวกเราจะไปขายแหนมเนืองแล้ว
<laughs> ด้วยแหนมเนืองเขาเป็นสินค้าที่คนรู้จักอะครับแล้วก็ตัวร้านของตุมตามเนี่ยคือ
อ่า
ด้วยวัยรุ่นทำขายให้วัยรุ่น
อ่าอ่า
เราก็จะแล้วเราเรียน สาขานี้มาด้วยคือทำอะไรมันก็ขายได้
อ่า อ่า
พอเจอปัญหาเราก็จะแก้ได้ในทันทีเพราะเราคลุกคลีอยู่กับแหนมเนืองมาตลอด
แล้วใครดูตอนนี้คุณแม่ดู
ตอนนี้คุณแม่กับพี่สาว
ก็เลยจากนี้ก็เลยไม่ว่างเลย
<laughs> ใช่ครับ
เลยไม่ต้องดูแลมากเพราะไม่ว่าง
ใช่ครับ
และได้เอ็กซ์ไซส์ตลอด
แล้วก็โชคดีตรงที่เราวางระบบเร็ว
อ่า
คือ2 เดือนเนี่ยทุกอย่างต้องเป๊ะละ
อืม
คือ เรื่องร้านอาหารมันจุกจิก
ระบบพัฒนาธุรกิจวีทีแหนมเนืองจึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่รายการของเราภูมิใจนำเสนอนะคะ และอีกไม่เกิน 2 ปีค่ะ คนไทยจะได้เห็นวีทีแหนมเนืองก้าวไปแข่งขันในตลาดธุรกิจอาหารของอาเซียนอย่างแน่นอนค่ะ
ครับก็ประทับใจนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ร้านอาหารทำอย่างเดียวเลยครับทำแค่แหนมเนืองอย่างเดียวนะครับผมขอกระซิบเพื่อท่านผู้ชมก็คือว่า
ค่ะ ใช่
เขาลงทุนกันนะครับเป็นร้อยล้านเลยครับเพื่อทำ distribution center ให้กับตัวของแหนมเนืองเนี่ยแล้วในปัจจุบันนะครับเขาไม่ได้ขายแค่ที่อุดรอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่สามารถสั่งซื้อผ่านไปรษณีย์ก็ได้ครับ
อ๋อก็มีเขาเรียกว่า distribution channel ก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายที่ทำให้ถึงตัวผู้บริโภค
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้นะครับเขาไปไกลเลยมากเพราะว่าสมัยก่อนนะครับคือต้องไปรอที่หมอชิดอย่างเงี้ยเขาจะส่งใต้รถ
อ่า ส่งใช่ใช่เคยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใต้รถทัวร์คนอยากจะกินมากอยากจะกินแหนมเนืองแต่ตอนหลังนะครับตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่าไปรษณีย์นะครับรับสั่งเลยแล้วก็สามารถส่งถึงบ้านคุณ
ค่ะ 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 ค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะดรที่เห็นจากในเทปนี้ก็คือว่าการที่ทำธุรกิจแล้วก็คู่คุณธรรมด้วยเพราะว่าถ้าจะเห็นเนี่ยก็คือว่าคุณทองเนี่ยค่ะที่ทำให้เด็กคนหนึ่งที่ตอนนั้นอายุประมาณ12นะคะก็สามารถที่จะมามีรายได้นะคะจากที่ร้านแล้วสุดท้ายก็ส่งเสียให้เรียน
ครับ ครับ อืม อ๋อเหรอครับน่ารักมาก
และเสร็จแล้วก็ทำให้ เด็กคนนี้เนี่ยสามารถที่จะไปเปิดสาขาของวีทีแหนมเนืองด้วยการช่วยเหลือทุกอย่างเนี่ยในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
อ๋อ
และเชื่อไหมคะว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยขายเท่าไหร่
ครับ อ๋อผมมั่นใจครับขายได้เยอะครับเพราะว่า
<laughs> เราทำงานหลายเดือนแหละพูดอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็คือการที่ว่าการทำธุรกิจแต่ขณะเดียวกันก็มีคุณธรรม แล้วก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไป
<laughs> ครับ
แล้วทำให้เขาก็มีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็มีความ จริงใจที่จะทำงานกับเราต่อไปค่ะ
ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของอาหารเวียดนามที่มาเจริญรุ่งเรืองในเมืองไทยครับ
ใช่ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะดรจะพาไปพบอาหารเวียดนามในเวียดนามแท้ๆซึ่งอันนี้ค่ะก็ทางธราบดีค่ะซึ่งเป็นผู้บริหารของธนาคารกรุงเทพที่อยู่ที่ทางโฮจิมินห์เนี่ยค่ะ
ครับ ในเวียดนามของแท้เลยครับ ครับ ครับ โฮจิมินห์ซิตี้ครับ
ก็ได้พาเราไปทานที่ดรก็ไม่ได้ไปทาน
อ๋อเลยครับ ไม่ได้ไปครับใช่ใช่เดี๋ยวจะไปทวงเขาครับ
ค่ะเป็นอาหารเวียดนามใช่อาหารเวียดนามแท้ๆในพื้นที่นะคะ และเป็นร้านที่เก่าแก่
<laughs> อืม
แล้วก็เป็นร้านที่ดังค่ะ
ครับ
พบในช่วงหน้าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทานอาหารเวียดนามในเวียดนามนะคะพบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพก่อนค่ะ
ครับ
หลังจากดำเนินกิจการเป็นสำนักงานผู้แทนมายาวนาน ล่าสุดธนาคารกรุงเทพได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ในรูปแบบสาขา และมีพิธีเปิดทำการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สาขาย่างกุ้ง อย่างยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจค่ะ ไปเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ธนาคารกรุงเทพเป็นธนาคารไทยเพียงแห่งเดียวที่ได้รับอนุญาตจัดตั้งสาขาในประเทศเมียนมาโดยให้บริการทางการเงินเต็มรูปแบบ สนับสนุนลูกค้าขยายธุรกิจในประเทศเมียนมา ครอบคลุมบริการเงินฝาก สินเชื่อธุรกิจ บริการเพื่อธุรกิจส่งออกและนำเข้า โอนเงินต่างประเทศ รวมทั้งแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ แก่บริษัทต่างชาติและธนาคารในประเทศเมียนมา ทั้งในรูปแบบเงินตราต่างประเทศ และสกุลเงินเมียนมาจาร์ดค่ะผู้ประกอบการไทยที่เข้าไปในเมียนมาสามารถเข้าไปขอคำปรึกษาและใช้บริการได้ตามที่ตั้งสาขาและหมายเลขติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ